เรื่องนี้นะคะจาก EP แรกที่ออนไปก็จะได้เห็นปมของตัววันเวลาแล้วก็คุณคณิสรไปแล้วค่ะแต่ว่าบอกเลยว่าจริงๆทุกตัวละครที่โผล่มาค่ะทุกคนมีปมของตัวเองหมดเพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนติดตามแล้วรับประกันเลยว่าเรื่องนี้ทุกคนฉลาดแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องมาดูว่าใครคือคิงของเรื่องนี้นะคะฝากด้วย
แล้วร่วมงานกับยูโรเป็นยังไงบ้าง
ร่วมงานกับพี่ยูจริงจริงๆต้องบอกว่าเราสนิทกันอยู่แล้วเพราะว่าผู้จัดการเดียวกันค่ะแต่ว่าพอมาร่วมงานกันใน part ของการแสดงต้องบอกเลยว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานแล้วพี่ยูเป็นคนที่มีความตั้งใจมาก แล้วเขาเป็นคนเก่งมากๆจริงๆค่ะจากผลงานที่ผ่านมาทุกคนจะเห็นว่าเขาใช้สายตาดีมากเรื่องนี้ก็เช่นกันค่ะแล้วเรื่องนี้บทของพี่ยูยากด้วยเพราะว่าเขาต้องเป็นคนเก็บทุกอย่างไว้ เพราะฉะนั้นเราต้องมาให้กำลังใจคุณคิรินด้วยนะคะ
แล้วกว่าจะโคจรมาเจอกันที่มาแสดงด้วยกันนานไหม
โอ้นานมากค่ะก็